ยืนยันด่วนล่าสุดนะครับกลุ่มฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับและวันนี้เราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็จะพบว่าพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆนะครับยกเว้นแต่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆขึ้นมาบ้างเนื่องจากมีลมตะวันตกปกคลุมซึ่งข้อมูลเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรื่องของลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ จากลมล่างเราก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีลมตะวันตกปกคลุมส่วนไทยตอนบนก็มีลมตะวันตกปกคลุมซึ่งลมตะวันตกที่ปกคลุมไทยตอนบนเขาไม่ได้มาจากพื้นที่มหาสมุทรอินเดียแต่เขามาจากพื้นที่ประเทศอินเดียบังกลาเทศดังนั้นความแห้งความชื้นก็จะน้อยที่จะเข้ามาในไทยตอนบนสำหรับบริเวณภาคใต้ลมตะวันตกที่เขาปกคลุมถึงแม้เขาจะอ่อนกำลังแต่เขามาจากมหาสมุทรอินเดียซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมความชื้นลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับมหาสมุทรอินเดียเนี่ยเป็นแหล่งที่มีความชื้นสูงแล้วลมตะวันตกนั้นแหละเขาจะนำความชื้นเหล่านั้นเข้ามาแต่เข้ามาเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเพราะลมตะวันตกที่ปกคลุมเขามีกำลังอ่อนนั่นเองครับส่วนไทยตอนบนเนี่ยลมส่วนใหญ่ก็มาจากอินเดียดังนั้นก็จะมาพร้อมกับความแห้งมากกว่านะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนก็เหมือนกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือลมตะวันตกที่ปกคลุมเนี่ยก็เริ่มอ่อนลงไปนะครับตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้แต่ก็มีเค้าโครงของลมตะวันตกอยู่บ้างแต่อ่อนมากๆนะครับดูตามสีเป็นสีฟ้าๆนั่นก็คือลมที่มันอ่อนมากๆแทบจะไม่พัดเลยทีเดียวมีประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแต่ ยี่สิบหก เมษายน ไทยตอนบนต้องระวังเพราะมันจะมีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ตวัดขึ้นไปเราดูนะครับตามกราฟแอนิเมชันของลมลมตะวันตกอ่อนๆลมใต้อ่อนๆและลมตะวันออกเฉียงใต้อ่อนๆตวัดขึ้นไปเป็นสัญญาณสำคัญเลยนะครับว่าความชื้นจากอ่าวไทยก็จะไหลขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนดังนั้นต้องระวังนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเริ่มจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ในประเทศไทยตอนบนจากลมใต้ที่ขึ้นไปดูตามลูกศรสีแดงนะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อลมห้าร้อยเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่มีผลต่อลักษณะอากาศไทยเราดูจากการเคลื่อนที่ของลมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็จะพบว่าลมเขาพัดมาจากพื้นที่บังคลาเทศเป็นส่วนใหญ่ดูตามลูกศรสีแดงนะครับแล้วตวัดกดลงมาลองคิดภาพตามนะครับเขากดลงมายิ่งเขากดเมื่อไหร่เขาจะทำลายการเกิดฝนทันที ดังนั้น ยี่สิบสี่ เมษายน ไทยตอนบนโอกาสการเกิดฝนบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะลมบนเขาไม่สนับสนุนให้มีการเกิดฝน และลมล่างเขาก็ไม่ได้มาจากมหาสมุทรอินเดีย แต่เขามาจากอินเดีย ซึ่งมาจากแหล่งความแห้ง ความเย็นนะครับ ทำให้ไทยตอนบนฝนเกิดน้อย ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ สำหรับบริเวณภาคใต้ต่างกันนะครับ ภาคใต้เนี่ยจะมีลมฝ่ายตะวันออกปกคลุม ซึ่งลมฝ่ายตะวันออกก็มีโอกาสนะครับที่จะพัดสอบกับลมฝ่ายใต้ ซึ่งลมฝ่ายใต้มันมาพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกได้อย่างไร มันก็มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณด้านตะวันตกของเกาะสุมาตรา เป็นตัวดึงให้ลมสองทิศทางเนี่ยมาพัดสอบนะครับในพื้นที่ภาคใต้ดูตามภาพนะครับ นั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ หย่อมตัวนี้แหละ มันเป็นตัวที่ดึงให้ลมสองทิศทาง ทั้งลมฝ่ายใต้และลมฝ่ายตะวันออกพัดสอบในพื้นที่ภาคใต้แล้วเกิดฝนนะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า ก็เหมือนกัน พื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงต้องระวังเรื่องของฝน เพราะลมบนก็ยังพัดสอบนะครับส่วน ยี่สิบหก เมษายน ตัวแอนตี้ไซโคลนิกเนี่ยเขาเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่ประเทศไทยของเราไป หมายความว่าไทยเราเนี่ยลมบนก็เริ่มจะมีการสนับสนุนในส่วนของการยกตัวของฝน และไม่มีการกดให้อากาศจมตัวด้วย ยกเว้นแต่ภาคเหนือนะครับ การจมตัวของอากาศก็ยังคงมาก แต่พื้นที่ภาคกลางอีสานภาคตะวันออกเนี่ยการจมตัวของอากาศก็จะน้อยลงไป และเป็นสัญญาณที่สอดคล้องกับลมใต้ที่เสริมขึ้นไปในช่วงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ดังนั้นต้องระวังนะครับ โอกาสการเกิดฝนเนี่ยค่อนข้างสูง และทั้งหมดทั้งมวลนี้เมื่อเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับ ก็จะมีเส้น หนึ่งพันแปดร้อย เส้น หนึ่งพันสิบ ลงมาปกคลุมไทยเราอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นความกดอากาศต่ำปกคลุม ความร้อนก็จะเต็มเปี่ยม เพราะอากาศลอยตัวและอากาศก็จะร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก เมษายน ก็จะพบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็มีโอกาสมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรี จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล ต้องระวังนะครับ ส่วนไทยตอนบนมีฝนตกบ้าง ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ในจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี ระยอง และจังหวัดชลบุรี ส่วนตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบสี่ พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนไทยตอนบนก็มีฝนตกในจังหวัดประจวบ จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับ แต่ตกไม่หนักมาก อาจจะมีท้องฟ้าครึ้มๆ กับมีฝนตกเล็กน้อยประมาณนั้นครับ สำหรับตอนค่ำพื้นที่ภาคใต้ฝนก็ลดลงไป ไทยตอนบนไม่มีฝนนะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดตรัง จังหวัดสตูลนะครับต้องระวังกันด้วย ส่วนตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มีฝนตกนะครับในจังหวัดชุมพร ระนอง จังหวัดประจวบ และจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตอนบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า ส่วนอีสานก็เริ่มมีฝนตกบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ มุกดาหาร สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ต้องระวังนะครับ สำหรับตอนเย็นหรือประมาณ สี่โมงเย็นมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคใต้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรี จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล จังหวัดสงขลา และ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกได้ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับบริเวณภาคตะวันตกก็มีฝนตกในจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนอีสานนะครับก็มีฝนตกได้บ้างในพื้นที่ตะเข็บชายแดนระหว่างลาวและไทยนะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า เวลาประมาณตอนค่ำก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่อีสานในจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมาต้องระวังนะครับสำหรับภาคกลางเนี่ยก็มีฝนตกในจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สามพราน บางเลน กำแพงแสน พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี มีฝนตกหมดเลยนะครับ พื้นที่เหล่านี้ และฝนก็อาจจะล้ำมาตกในจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดนครราชสีมาด้วย ส่วนภาคใต้มีฝนตกทุกจังหวัดนะครับ สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกในช่วงเช้า ในจังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ สำหรับตอนเที่ยงมีฝนตกมากขึ้นนะครับในพื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคใต้ ส่วนตอนบ่ายมีฝนตกทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้นะครับ ซึ่งภาคตะวันออกกับภาคใต้จะมีฝนตกค่อนข้างหนักในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ซึ่ง ยี่สิบหก เมษายน จะเป็นวันแรกที่ไทยตอนบนมีฝนตกกระจายตัวหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งจะเริ่มตกในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง อีสานล่างก่อน หลังจากนั้นก็จะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคเหนือต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของสภาพอากาศบอกเลยว่าตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า โอกาสการเกิดฝนในไทยตอนบนก็จะเพิ่มขึ้น เพราะในช่วงดังกล่าวเนี่ยสภาพอากาศจะแปรปรวนหนักนะครับ อาจจะมีมวลอากาศเย็นอ่อนๆเข้ามากระตุ้นให้อากาศยกตัว เพราะมวลอากาศเย็นมาปะทะกับความร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดการยกตัวของอากาศนั่นเองนะครับ ดังนั้น ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ไทยเรามีฝนตกหลายพื้นที่ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ